ครับผมวันนี้เราจะมาแก้ปัญหาปั๊มน้ำของฟูจิก้านะครับ ที่มีอาการติดๆดับๆนะครับ ผมเหมือนจะปั๊มรั่วนะครับ มีอาการน้ำซึมอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองแก้ปัญหาดูนะครับ
อืมเพราะเมื่อวานไม่ได้ไปหาน้อง
อันดับแรกครับผมเราก็ต้องเปิดฝาดูเลยนะครับ ผมเปิดฝาดูก่อนเลยครับปลั๊กก่อนครับ เราต้องถอดปลั๊กก่อนนะครับ ถอดปลั๊กแล้วก็ปิดวาล์วกันนะครับผมปิดวาล์วครับผม ปิดวาล์วให้สนิทครับผม ครับผม เรียบร้อยครับ ต่อไปเราก็จะเริ่มการ ถอด ปั๊มครับผม ต้องเอาน้ำออกจากหัวปั๊มนี่ครับให้หมดนะครับ แล้วก็เรา จะมาเติมลมกันต่อไปครับ นี่นะครับ เราก็จะสูบลมเข้าไปนะครับ ที่สูบลมแบบนี้ครับ ต้องหาซื้อติดไว้ที่บ้านนะครับ ผมมีประโยชน์นะครับ นะครับ เราก็จะสูบให้มันถึง1บาร์ครับผม ประมาณสักก็ประมาณนี้ครับผม ประมาณนี้นะครับ20 บาร์ เสร็จเรียบร้อยครับ เราก็หมุนกลับที่เดิมนะครับ หมุนพอตึงมือครับ ปิดฝาวาล์วนี้ให้สนิทนะครับ
อืม
อันนี้คือปั๊มน้ำทำงานได้ปกติแล้วครับ ไม่ต้องจ้างช่างครับผม ถ้าชอบก็กดไลค์ติดตามได้นะครับ